ความสำเร็จของผมคือการเดินทางที่มี passion เป็นแรงผลักดัน และมี Honda Accord e:HEV ใหม่คันนี้ เป็นแรงขับเคลื่อน พาผมไปสู่ความสำเร็จ พาไปเปิดมุมมองใหม่ เติมเต็มความมั่นใจ พาไปเจอเรื่องท้าทายที่ทำให้ทุกเส้นทางที่อยากไป มีความหมายกว่าเดิม การได้ทำในสิ่งที่รักทำให้ผมพบ detail ที่สวยงามของชีวิต ได้มี moment ที่ดีที่สุดกับตัวเอง อินไปกับทุก beat ของชีวิตที่มีสีสัน
Hey Google.
Honda Accord e:HEV ใหม่ ทำให้ผมมั่นใจ พร้อมขับเคลื่อนไปคว้าความสำเร็จใหม่ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น